เรื่องเล่าพระอริยะ ปาฏิหาริย์ของเด็กชายหมุน สู่พระเกจิแห่งวัดบ้านจาน เรื่องราวปาฏิหาริย์อัศจรรย์ของหลวงปู่หมุน เมื่อครั้งก่อนที่จะบวช หากย้อนกลับมาเล่าเรื่องราวในสมัยตอนที่ท่านยังเป็นเด็กชายหมุนนั้น มีปรากฏการณ์อันน่าอัศจรรย์เกิดขึ้น ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันถึงความมีบุญญาธิการของท่าน อันเป็นเหตุการณ์พิเศษที่เรียกได้ว่าเกิดขึ้นเฉพาะกับมหาบุรุษโดยเฉพาะ หลวงปู่หมุนทิตสีโล สกุลเดิมศรีสงคราม เกิดเมื่อวันพฤหัสบดี เดือน 5 ปีชวด พ.ศ. 2437 ณ บ้านจาน อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ บิดาชื่อดี มารดาชื่ออ้ว บรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ 14 ปี ครอบครัวได้นำไปฝากกับพระอาจารย์ศรีดา เจ้าอาวาสวัดบ้านจาน ผู้เป็นพระที่เชี่ยวชาญด้านกรรมฐาน และมีวิชาอาคมที่เก่งมาก กระทั่งปีพ.ศ. 2460 ทำการอุปสมบท โดยมีหลวงพ่อศรีดาเป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อเพ็งเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่า ทิตสีโล ครอบครัวท่านมีอาชีพทำไร่ทำนา มีอยู่วันหนึ่ง หลวงปู่ไปช่วยโยมมารดาทำนา ด้วยความที่เส้นผมตอนนั้นเริ่มยาวมากแล้ว จึงเกิดความรำคาญทำอะไรก็ไม่ถนัด พรุงพรัง จึงคิดจะไปตัดผมที่ร้านตัดผมในหมู่บ้าน เด็กชายหมุนจึงไปที่ร้านตัดผม ให้ช่างช่วยตัดผมให้ ครั้นพอไปถึงร้านตัดผมขึ้นนั่งเก้าอี้ ช่างก็ได้นำกรรไกรมาตัดผมเด็กชายหมุน แต่ปรากฏว่าตัดอย่างไรผมก็ไม่ขาด ช่างเห็นว่าเป็นเรื่องผิดวิสัยของมนุษย์ธรรมดา เลยบอกเด็กชายหมุนว่า หมดปัญญาตัดให้เธอแล้ว เธอต้องเป็นผู้มีบุญมาเกิดแน่ อนาคตจะต้องได้เป็นใหญ่ พอตัดผมไม่ได้ เด็กชายหมุนเลยเดินกลับบ้านด้วยอาการที่ยังงงๆกับตัวเอง ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรานี่ ทำไมเราถึงเป็นแบบนี้ แล้วคืนนั้นเองที่เด็กชายหมุนหลับฝันไป มีเหล่าเทวดามาบอกว่า ท่านจะตัดผมไม่ได้เด็ดขาด ถ้าเบื้องบนยังไม่มีคำสั่งให้ตัด จะตัดผมได้ ต้องรอจนกว่าเบื้องบนสั่งให้ท่านตัดได้ ท่านถึงจะตัดได้ ให้รอไปก่อน แล้วเราจะมาบอกท่านเอง แล้วเทวดาท่านนั้นก็จากไป เด็กชายหมุนเก็บความฝันไปบอกโยมในครอบครัว โยมในครอบครัวจึงคิดให้เด็กชายหมุนไปบวชเรียน บรรพชาเป็นเณร ตอนนั้นหลวงปู่อายุได้14 ปีเห็นจะได้ และก่อนเด็กชายหมุนจะบวชนั้น เทวดาผู้นั้นได้ลงมาบอกเด็กชายหมุนว่า ถึงเวลาท่านจะได้ตัดผมเสียแล้ว เบื้องบนสั่งลงมาแล้ว เด็กชายหมุนจึงได้บรรพชาในบวรพระพุทธศาสนา โดยมีหลวงพ่อศรีดาเป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อเพ็งเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่า ทีตะสีโล แปลว่าผู้มีศีลตั้งมั่น หลังจากนั้นมา หลวงปู่จะปลงเกศาต้องรอเบื้องบนมีคำสั่งลงมาเท่านั้นจึงจะปลงได้ และเป็นอย่างนี้มาโดยตลอด ถ้าใครอยู่ทันหลวงปู่แล้วเป็นคนช่างสังเกตสักหน่อย จะเห็นว่าเกศาของท่านจะยาวมาก ถ้าไม่ถึงเวลาเบื้องบนสั่งลงมา ท่านจะไม่ปลงเกศาโดยเด็ดขาด ปกติแล้วหลวงปู่จะไม่ให้ใครได้เข้าไปใกล้ศีรษะท่านเลย และจะไม่ให้ใครปลงให้ด้วย ท่านจะปลงของท่านเอง หลวงปู่หมุนท่านจึงหวงเกศาท่านมาก ถ้าไม่มีงานบุญใหญ่ๆ สร้างศาสนสถานต่างๆให้บวรพุทธศาสนาแล้วไซ เราท่านจะได้หวังเลยว่าจะมีใคร ได้ครอบครองของวิเศษเยี่ยงนี้ได้ วาจาสิทธิ์ของหลวงปู่หมุน ที่ได้กล่าวไว้ก่อนละสังขาร ซึ่งลูกศิษย์และชาวบ้านต่างจดจำได้ติดหูคือ ของของฉันสร้างเองกับมือ ใครมีไว้บูชาจะหมุนโชคลาภร่ำรวยตลอดเวลา ทำมาค้าขึ้นไม่มีวันจน ประกอบสัมมาอาชีพใดก็รุ่งเรือง เจริญลาภยศสรรเสริญ จะมีชื่อเสียงหอมขจรขจาย ขอให้เป็นคนดี คิดดีทำดีละเว้นชั่ว คุณพระจะรักษาเทวดาจะคุ้มครอง แม้นว่าฉันจะตายไป ของของฉันจะขลังกว่านี้อีกหลายร้อยเท่า น้ำลายไอปากลมปราณที่ประจุลงไปด้วยพลังจิตอันเข้มขลังของฉัน ย่อมเป็นหนึ่งบ่เป็นสอง ครบเครื่องเป็นองค์พระที่ดีทั้งนอกทั้งใน ฝากไว้ในแผ่นดินให้เลื่องชื่อลือนามลือเรื่องถึงเมืองแมน คำบูชาหลวงปู่หมุน ตั้งนะโมสามจบแล้วกล่าวว่า ตัวกูลูกพระพุทธองค์ครูศิษย์ครูธง องอาจไม่ประมาทครูพบรอยก้มดูเจอครูกราบไหว้ แล้วว่า อิมะมะมามารวม7 ครั้ง สาระน่ารู้ ความเป็นมาของชาวไทยลาว ด้วยญาณทัศนะหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ความเป็นมาของพี่น้องชาวไทย ชาวลาว จากญาณทัศนะของหลวงปู่มั่น ซึ่งสามารถเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ได้อย่างแนบสนิทน่าอัศจรรย์ใจ ปกิณกธรรมของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต จากหนังสือรำลึกวันวาน บันทึกโดยหลวงตาทองคำ จารุวัณโณ ต่อไปจะได้เล่าเรื่องชนชาวไทย ชนชาวลาว ท่านพระอาจารย์มั่นเล่าว่า ชาวลาวฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง ก็คือชาวนครราชคฤห์หรือรัฐมคธ เช่นเดียวกับชาวไทย ไทยและลาวจึงเป็นเชื้อชาติเดียวกัน แต่หนีตายจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มาคนละสาย ลาวเข้าสู่แดนจีน จีนจึงเรียกว่าพวกฮวน คือคนป่าคนเถื่อนที่หนีเข้ามา โดยชาวจีนไม่ยอมรับ จึงมีการขับไล่เกิดขึ้น ประวัติศาสตร์ไทยเขียนไว้ว่า ไทยมาจากจีนเห็นจะเป็นตอนนี้กระมัง ความจำเป็นเกิดขึ้นจึงมีการต่อสู้แบบจนตรอก ถอยร่นลงมาสู่ดินแดนสุวรรณภูมิ ตามสายญาติ คือไทย สู่ 12 จุไทย 12 ปันนา หนองแส และแคว้นหลวงพระบาง ปัจจุบันก็ยังมีคนไทยตกค้างอยู่ พอถอยร่นลงมาถึงนครหลวงพระบาง เห็นว่าปลอดภัยแล้ว และภูมิประเทศก็คล้ายกับนครราชคฤห์จึงได้ตั้งหลักปักฐานอยู่ที่นั่น และอยู่ใกล้ญาติที่สุวรรณภูมิด้วย คือนครปฐม เป็นพวกที่มาตั้งอยู่ก่อน และพวกที่เข้ามาตอนหนีตายคราวนั้น การสร้างบ้านแปลงเมืองเป็นมาโดยราบรื่น โดยให้ชื่อว่า กรุงศรีสัตนาคณหุตเมืองล้านช้าง จนถึงพระเจ้าโพธิสารเป็นพระมหากษัตริย์ พระองค์มีราชโอรสสองพระองค์ ชื่อเสียงท่านไม่ได้บอกไว้ พอเจริญวัยพระเจ้าโพธิสารทรงเห็นว่าเมืองปัจจุบันคับแคบ มีภูเขาล้อมรอบ ขยายขอบเขตยาก การเกษตรกรรมทำนาไม่เพียงพอ และเพื่อเป็นการขยายอาณาจักรด้วย จึงส่งราชโอรสองค์ใหญ่ไปตามลำแม่น้ำโขง มาถึงเวียงจันทร์จึงได้ตั้งบ้านเรือนขึ้น มีเมืองหลวงชื่อว่า กรุงจันทบุรีศรีสัตนาคณหุต ส่วนพระราชโอรสองค์น้อง ได้ไปตามลำน้ำน่าน มาตั้งบ้านเมืองอยู่ที่สุโขทัย โดยมีเมืองหลวงชื่อว่ากรุงสุโขทัย ท่านพระอาจารย์แปลให้ฟังด้วยว่า สุโขทัยแปลว่าไทยเป็นสุข เหตุที่อยู่ที่นี้ เพราะปัจจัยในการครองชีพเอื้ออำนวย และใกล้ญาติทางนครปฐม ไปมาหาสู่ก็สะดวกท่านว่าอย่างนี้ นครปฐมก็มีเมืองหลวง คือทวารวดีศรีอยุธยาที่เรียกว่ายุคทวารวดีนั่นเอง เวียงจันทร์จึงเป็นพระเจ้าพี่ สุโขทัยเป็นพระเจ้าน้อง นครปฐมสุโขทัยหลวงพระบาง เวียงจันทร์ ก็คือชนชาติชาวราชคฤห์ในครั้งพุทธกาลนั่นเอง การอพยพหนีตายคราวนั้น บางพวกลงเรือข้ามทะเลไปขึ้นฝั่งที่นครศรีธรรมราชก็มี ซึ่งมีพระบรมธาตุนครศรีธรรมราช เป็นสักขีพยานว่า ชาวใต้ทั้งหมดก็เป็นชนชาติรัฐมคธในครั้งพุทธกาล เหมือนกันกับชาวพม่า มอญ กะเหรี่ยง ไทยใหญ่ ก็คือชาวโกศลในครั้งพุทธกาลนั่นเอง คติธรรมคำสอนของพระอาจารย์วรงคตวิริยธโร หลวงตาม้า เราเกิดมาทำไม พวกเองเกิดมาทำไม มาเพื่อจะวนเวียนอยู่คำถามนี้แล้วก็หาคำตอบไม่จบสิ้น เพราะคำตอบมีได้สารพัด จริงๆแล้วเราเกิดมาสร้างกรรมใหม่ด้วยโดยไม่รู้ตัว จะชดใช้กรรมเก่าก็ชดใช้ไป แต่กรรมใหม่ก็สำคัญ ที่จริงท่านว่าไว้ว่า กรรมเก่านั้นหมดตั้งแต่วันที่เราเกิดแล้ว คือกรรมเก่าส่งมาได้นั้น ส่งให้เรามาลงตรงนี้ ให้มาเกิดเป็นคนที่มีอาการอย่างนี้ มีเหตุปัจจัยอยู่ในสภาพแวดล้อมอย่างนี้ ทั้งหมดนี้คือกรรมเก่าที่เราสร้างมา ส่วนที่เหลือคราวนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ว่า เราจะสร้างเหตุปัจจัยใหม่ต่อไปอย่างไร พวกเองต้องเข้าใจด้วยว่าเราเกิดมาทำไม เกิดมาเพื่อเป็นลูกที่ดี มีงานที่ดี เป็นพลเมืองดี แต่นั่นคือหน้าที่ทางโลก ซึ่งต้องทำไป แต่ยังไม่พอ ยังมีหน้าที่ที่แท้จริงของการเกิดเป็นมนุษย์อีกอย่างหนึ่งคือ หน้าที่ของจิตดวงหนึ่งที่มาอยู่ในภพภูมิมนุษย์นี้ ถ้าเราเชื่อว่าพระพุทธเจ้าคือผู้รู้แจ้งเห็นจริงในสรรพสิ่ง เราก็ควรจะฟังท่าน และเมื่อฟังท่านแล้วก็จะได้รู้ว่า เราเกิดมาเพื่อจะเดินไปให้ถึงที่สุดแห่งกองทุกข์นั่นเอง บางคนพอได้น้อมนำคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าแล้ว ก็พบว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำมาทั้งชีวิตผิดหมด บางคนถึงขนาดต้องเอ่ยปากออกมาว่า ไปอยู่ที่ไหนมาก็ไม่รู้ 70 กว่าปีเพิ่งจะพบความจริงวันนี้ จึงต้องปรับเปลี่ยนแปลงวิธีคิดกันใหม่ กว่าจะรู้ก็สาย กว่าจะได้ฟังธรรมก็แก่ บางคนก็ไม่ทัน ตายฟรีไปอีกชาติหนึ่ง พวกเอ็งทุกคนต้องมั่นใจ เส้นทางนี้เห็นได้ไม่ยาก เพราะฉะนั้น ชาตินี้ดีที่สุดแล้ว เดินหน้าต่อไปในทางธรรม พบปะกัลยาณมิตร ค้นหาครูบาอาจารย์ให้เจอสักท่านหนึ่ง ที่ถูกจริต ที่ช่วยให้เข้าใจ ที่ช่วยให้เห็นธรรม ไม่ต้องถึงกับเป็นพระอรหันต์หรอก แค่พระที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อยู่ในร่องในรอยที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ แค่นี้ก็พอ แต่หลวงตายึดหลักหลวงปู่ดูองค์เดียวก็เกินพอแล้ว หลวงปู่ดูพระอาจารย์ของหลวงตาม้า มักจะบอกลูกศิษย์อยู่เสมอๆว่า เรื่องอย่างนี้ต้องรู้ได้ด้วยตนเอง อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าปัจจตังนั่นเอง